หกสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชน มุ่งสร้างสรรค์สังคมชุมชนเข้มแข็ง ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของหนึ่งในหน่วยงานในสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายได้ขับเคลื่อนการนำนโยบายสู่การปฏิบัติเน้นการสร้างคุณค่างานพัฒนาชุมชนบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเคียงข้างประชาชน เพื่อก้าวสู่เป้าหมายการเป็นองค์กรที่ทันสมัยมีศักยภาพและสามารถขับเคลื่อนพัฒนาองค์กรแห่งความเป็นเลิศอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของโดยการนำของนางพันนีราชคมนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการและทีมงานสามพัฒนากรหนึ่งอาสาพัฒนาได้แก่นายณัฐกิจคำชุม นายกฤตพลปัญญาธา นางสาวอัชรายานะ และนายอัครพลคนรู้ ตลอดจนภาคีเครือข่ายพัฒนาจึงได้ดำเนินการตามแนวทางการพัฒนาองค์กร ห้า ดี ตามโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ดี หนึ่ง ด้านการบริหารดี การเป็นแบบอย่างของผู้บริหารด้วยหลักการครองตนครองคนครองงานเพื่อส่งเสริมค่านิยมที่ดีเพื่อให้องค์กรพร้อมด้วยกำลังคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขในการทำงานอาทิ การเข้าร่วมรัฐพิธีและกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ การระดมพลังภาครัฐภาคประชาชนและภาคีพัฒนาในการปลูกผักสวนครัวไม้ผลและสมุนไพรเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง การมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา การส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์และพัฒนาผ้าไทยตามโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน การขับเคลื่อนประสานงานให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลกับองค์กรเครือข่ายงานพัฒนาชุมชนได้แก่ผู้นำชุมชน คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เครือข่ายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกระดับเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นต้น ในด้านแผนกลยุทธ์การพัฒนางานงบระบบคน องค์กรมีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคลากรโดยการประชุมหารือแบ่งงานตามความถนัดและความเหมาะสมของบุคลากรทั้งงานด้านนโยบายและงานในพื้นที่ ด้านการบริหารงบประมาณ มีการร่วมคิดร่วมตัดสินใจเพื่อจัดทำแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ให้เกิดความคุ้มค่าและการติดตามการเบิกจ่ายโดยผ่านการประชุมทุกเดือน นอกจากองค์กรจะมีการบริหารจัดการงานที่ดีแล้ว ยังมีการสร้างขวัญกำลังใจ การยกย่องชื่นชม บุคลากรในหน่วยงาน กลุ่มองค์กรเครือข่าย โดยการแสดงความยินดีในโอกาสสำคัญ เพื่อให้มีแรงผลักดันในการทำงานด้านการพัฒนาชุมชนร่วมกันต่อไป ดี สอง ด้านการประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ ได้บูรณาการการทำงานร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วน ด้วยการสอดประสานกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุน ให้ภาคีมีบทบาทและส่วนร่วม เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมตามภารกิจและนโยบายของกระทรวง กรม จังหวัด และอำเภอ ให้ประสบผลสำเร็จ อาทิ การบูรณาการร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของ ในการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตำบลต้นแบบการปลูกผักปลอดภัย สู่ตลาดสีเขียว การขอรับการสนับสนุนพันธุ์ผักและกล้าพันธุ์ไม้ และต้นไม้ประจำจังหวัดจากหน่วยงานในพื้นที่อำเภอเชียงของ การขอรับการสนับสนุนด้านงบประมาณ ได้แก่ องค์กรภาคเอกชน มูลนิธิศูนย์เพื่อนน้องหญิง ในการขับเคลื่อนส่งเสริมพลังสตรี การพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชน หรือ โอท็อป การส่งเสริมงานผ้าไทยและผ้าพื้นถิ่นของอำเภอเชียงของ การบูรณาการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาชน และภาคศาสนาเป็นต้น ดี สาม ด้านบุคลากรดี เน้นให้บุคลากรได้แสดงออกถึงศักยภาพ ความรู้ความสามารถ เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดการออกแบบและการพัฒนางานอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง เน้นการสร้างทีมงานที่เข้มแข็ง ร่วมด้วยช่วยกัน ระหว่างพัฒนากรประสานงานตำบล และผู้รับผิดชอบงาน หรือกิจกรรมตามนโยบาย อีกทั้งการนำทีมออกไปทำประโยชน์ให้กับสังคมชุมชน อาทิ กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ได้แก่การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ ร่วมพัฒนาศาสนสถานตามโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข การอุทิศเวลาและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเอามื้อสามัคคีร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชน เครือข่ายผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เป็นต้น ดี สี่ ด้านบริการดี มีแนวทางในการบริหารจัดการสองมิติ ได้แก่ มิติการบริการงานในสำนักงาน โดยร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงาน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด สวยงาม และน่าอยู่อย่างสม่ำเสมอ ด้วยการกำหนดจัดกิจกรรม ห้าสอในทุกวัน และกิจกรรม Big Cleaning Day เป็นประจำทุกเดือน และการบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานให้พร้อมสำหรับการให้บริการประชาชน ส่วนในมิติการบริการงานในชุมชนนั้น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมในการทำงานกับภาคีการพัฒนา สาม ระดับ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ระดับตำบล และระดับอำเภอ รวมถึงการเอื้ออำนวยในกิจกรรมต่างๆ ของภาคีด้วย อาทิ ร่วมเป็นคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน อำเภอเชียงของ และคณะกรรมการติดตาม โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนอำเภอเชียงของ บุคลากรเป็นพิธีกรในรัฐพิธีและกิจกรรมสำคัญของอำเภอ ดี ห้า ด้านประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยนำโมเดลกลไกการพัฒนาที่ยั่งยืน ของการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานในการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่าย ผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่าย ส่งเสริมให้ครัวเรือนในพื้นที่ดำรงชีวิตโดยยึดหลักของความพอเพียง ตามบริบทและภูมิสังคม ตลอดจนการหนุนเสริมนวัตกรรม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชน ที่จะเป็นกลไกหนึ่งในการหนุนเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากต่อไปสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ ร่วมขับเคลื่อนงานพัฒนาสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดี Change for Good เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็ง ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง